ครับและนี่ก็คือผู้โชคดีนะครับที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ ทาสะพานกายสิทธิ์มณีภาคนะครับทาสีใหม่ นี่นะครับส่วนรางวัลที่สี่ที่ห้าเลขท้ายสามตัวสองตัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นั่นนะครับ คือทาสีสะพานตรงนู้นนะครับ นี่นะครับก็เป็นโชคดีของชุมชนเสลียงแห่งสาม นะครับขอบคุณครับ นี่นะครับลุมแย่งกันนะครับรางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ นี่นะครับ อ้าว
มันให้ค่อยแล้วนะ
ทาใดก็ทานะครับฟังนู้นนะ
แต่ที่ฮู้ เจ้าดีกว่าไผ แต่อ้ายก็แอบหลายใจ
เหมือนมันฟ้าวไปไหนหรือเปล่าวะ ครับตอนนี้ด้านข้างนะครับก็จะทา นี่คือกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนโฮมสเตย์เสลียงแห่งสามนะครับ ช่วยกันทำช่วยกันสร้างเพื่อฝายต้นน้ำเสลียงแห้งครับ นี่คือฝีมือจาก กลุ่ม นะครับ แม่บ้านเสลียงแห้งสามนะครับ แม่เจเอลน่าทึกแท้ๆว่ะรางวัลที่หนึ่งเนี่ย กูตั้งใจเหลือเกินนะ แม่ เอาให้มันแท้ๆเด้อ อืม อ่าเสียเสกมาแล้วเสียเสียมาแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จหมด ทั้งสองฝั่ง